สวัสดีค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบรมราชโองการประกาศชื่อใหม่ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ว่าขอให้ชื่อใหม่ แก่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ว่าเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี อ่านว่าเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี นางผู้เป็นที่พึ่งอันงดงาม เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติแห่งกุลสตรี เปลี่ยนจากตัวตอประตัก เป็นตัวถอถุงสะกด ในคำว่าสินีนาถ วันนี้เรานำชื่อเก่าของเจ้าคุณพระมาให้ทุกท่านได้รับฟัง เพราะนอกจากชื่อใหม่ที่มีความหมายอันไพเราะแล้ว ชื่อเก่า นิรมลก็มีความหมายที่น่าสนใจเช่นกัน นิรมล แปลว่า ปราศจากมลทิน บริสุทธิ์ ผุดผ่อง ผ่องใส หญิงสวย หญิงงาม